โอ้ยหิมะ หิมะน้ำแข็ง มาจ้าตอนเย็นแล้วตอนนี้ค่ำแล้ว6 โมงเย็นแล้วมั้ง6 โมงยัง6 โมงได้แล้ว
5 โมงกว่า
5 โมงกว่าพามาเดินดูบ้านจ้ะ มาดูสิคนบนเขาเขาอยู่กันยังไง หิมะแบบอุ้ยดู <laughs> วันนี้เราพักที่นี่ค่ะวันนี้พักที่นี่พักบ้านพี่สาว ไม่ได้กะจะมาพักมาแล้วขี้เกียจกลับ <laughs> ขับรถลงนาน ดูสิเนี่ยเขากวดหิมะออกไปหมดแล้วที่จริงก็เต็มถนนแล้วนี่ ดูบ้านนี่เนี่ยบ้านสวยมาก ถูกลอตเตอรี่เดี๋ยวมาซื้อไว้สักหลัง
<laughs>
<laughs> ฝันเรา <laughs> โอ้บ้านทรงนี้น่ารักจ้ะ นี่จ้ะ
Let's get on the canoe.
No <laughs> หิมะขาวสะอาดตรงนี้เพราะมันเป็นตรง
I think it's not slippery. It's not slippery, huh?
No, they're not.
No.
หิมะเต็มรองเท้าบูทเลย
No? Why? Because it's not really ice or?
Not yet.
Later at night. Hi Luna. Why you not put your hat on? Huh? Why you not put your hat on, Luna? นี่จ้ะ ต้นไม้ก็จะเป็นตายๆเนาะตรงนี้ใบมันร่วง ตรงนี้ก็ยังเขียวๆอยู่
Oh my God.
No, you're gonna drop them.
I hold for you, Mama. Wow, the snow looks so cool.
What the snow in the sea?
อ่าฮะ นี่จ้ะขาวมาก ขาวจั๊วะ เดินเล่นเต็มที่เลยเพราะว่าเฮาบ่ต้องได้เฝ้าลงนะมื้อนี้เฮานอนที่นี่ หนาว โอ้หนาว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  มันเริ่มสิค่ำมันก็สิงามเนาะบัดนี้ มันก็สิมีไฟกระพริบแต่ละหลังก็สิมีไฟกระพริบ โอเค This way, Daddy. โอ้ตรงนี้น่าวิ่งเล่นแท้เนาะ ขาวจั๊วะเลย
วิ่งเข้าไปจม
But no view ตรงนี้มันไม่มีวิว แต่บ้านพี่สาวเขาข้างหลังมันเป็นลานสกี มันจะเป็นวิว บ้านแบบตรงนี้มันจะไม่มีวิวเนาะ นี่ โอ้เดี๋ยวต้นสน
อืม
ไม่มีเห็ดดอกเด้ออยู่เขานี่
โอ้ยน่ารักมากเลยหลังนี้
ดอกไม้ปลอม ตอนแรกนึกว่าดอกไม้จริง เออบ้านหลังนี้น่ารักเหมือนบ้านที่อยู่ข้างล่างเลยเนาะ
เออ
สไตล์คล้ายๆกัน หนาว
แต่เขาว่าเข้าออกลำบากเขาเข้าออกไม่ได้เลยนะเนี่ย
ใช่เพราะมันติดหิมะออกกันไม่ได้
อืมเพราะว่ามัน driveway ไม่ได้ พวกอยู่บ้านนี้ลำบาก
ไม่มีคนเลยตอนนี้ คนเข้าบ้านกันหมดแล้วหนาว แล้วคนก็ไปเล่นกันอยู่ มีรถพาคนไปเล่นสกี แล้วก็พาคนกลับมาเนาะจ้ะ พากันไปเล่นกัน น่านั่ง Hi Daddy <laughs> รู้น่ะล้มหัวฟาดเบาะเลือดแตกเลย ไปเล่คนไปเล่นสกีเลย <laughs>
เซเว่น เซเว่นไปทางไหน
เดินไกลอยู่นะเนี่ยจะไปเฮ้ยบ้านหลังนี้สวยมาก หลังมันใหญ่เลย ไม่ใช่แค่จะมีเงินจะมาอยู่ได้เด้อต้องทนต้องชอบความหนาว <laughs> ถึงจะมาอยู่ได้ โอ้ตรงนี้ลื่นนะนะคะนี่ Over here slip a little bit, be careful. มาเจ้ามาเล่น snow กันขาวจั๊วะเลย อันนี้คอนโดที่เราพักจ้ะ นี่
Beautiful. Yeah.
โอ้
Come on, come on.
<laughs>
By the tree.
Put your hat on.
มาน้องมา
จ้ะ
<laughs> ทำวิดีโอเหรอ
จ้ะ
โอเค ถ่ายรูป family ก่อนสิ
โอเค โอเคจ้ะ Sunshine Day อันนี้เป็นคอนโดนะจ๊ะเนาะคล้ายๆทาวน์โฮมทาวน์โฮมคอนโดบอกเคินที่แกซื้อไว้ เฮ้ย ขาวจั๊วะ อันนี้เป็นเขาจะไปเล่นหม่องส่วนตัวจ้ะ ไม่ต้องไปเล่นรวมกับคนอื่นปานใด เล่นหลังบ้าน
โอ้โห
<laughs> Daddy
โอเค
พ่อเดินไปอย่างเดียวลูกละตกจากไอ้ที่ลาก Oh no.
What happened? I leave it in the sun. I leave it out in the sun for too long.
Oh, yeah, okay, sit with Andy.
It's okay, she have to.
Yeah. Nuna, sit with Andy right here.
Let her sit there.
Go in this one. You can lay down. Okay.
Okay.
Come
Yeah, that looks so cool. ดีใจ ยิ้มใหญ่เลย Looks so cool. Yeah. Just sleep, mama. Snow.
You want to get
So fun.
top or long top? Okay.
It's so fun.
Keep going a little bit. No mountain a little bit. Slope.
เย็นดีมาก ดีแต่ฝนไม่ตก ถ้าฝนตกหิมะก็ร่วงอีกน้องน้องนะ <laughs> Luna, be careful. What happened?
Okay.
Oh no, let me go get it.
You go. You jump it like
Oh, we forgot to bring bottle of water.
you jump it like crazy. Yeah.
Honey, you forgot bring water bottle. Bottle water.
Don't worry.
<sighs> I'm dying. <laughs> หนูวิ่งเมื่อกี้เหนื่อยเลย น้องนาสบายเลย เหนื่อย You get, yeah,
Really?
because I'm running to go get her. Yeah.
Oh my goodness. Oh yeah.
<laughs>
Good job.
Okay, Daddy, come now. Nuna ถูกใจ ลูน่าถูกใจ Yeah, Daddy turn, Daddy turn. โอ้ยแฟนหนูตัวใหญ่ Move out, mama, move out, move out.
Land over you.
Wow! <laughs> You gonna go to kick. <laughs> What happened? You too big, I think, right? แกหนักมั้งเนาะมันก็เลยไม่เลื่อน
No. Technique. Sit down. Make like the way to the middle. You sit and then the weight go the side and then it come.
Come on. <laughs> Luna, get up, get up. <laughs> น้องลูน่าลุกขึ้นไปได้ Come on, Luna. Go over there.
She gonna sleep good because she used a lot the power. Okay, come down. <laughs> Look back. Oh my gosh. <laughs> Ah, you're gonna go to the tree. <laughs> Oh no. <laughs> Luna, look at your dad. ฟิลหนาวแบบหนาว
มันไม่เย็นมาก
เออมันเพราะมันมีแดดอยู่ ตอนกลางคืนเลยใช่ไหม
ใช่
Okay, Mommy,
โอ้ดิเสียดายมาไม่ สบกับวันมันฝนตกเนาะแบบให้
I put too much.
หิมะตกใช่
เออ
But
ใช่แต่ตกก็มาไม่ได้
เออ ก็ติดอีกแหละ
มันต้องมาก่อนใช่ มันเขาไม่ให้ขึ้น
เอาถ้าเรามีบ้านมีอะไรอยู่นี่เขาก็ไม่ขึ้นหรอก
ไม่ให้ขึ้นเขาติดเขาไง
อ๋อ อืม different way.
มันมีธรรมชาติให้เรา
อืม
ถ้าเป็นอย่างนี้ ปิ้ง
นี่ทำ snowman snowman ไอ
ปิ้ง
Put the carrot.
โปลิโอ
I put the carrot.
Luna จะพูด
I how you put the carrot.
Yeah, not yet, not yet, not yet, wait. I know. Need to find the eye, find the eyes.
One eye and it got thrown down.
Yes. Ah.
I sing a snowman.
อืมได้อะไรมา Chinese เหรอ ตาเล็กจัง <laughs> So cute.
<laughs> Not white snowman.
Yep.
Hair is like this. Perfect เลยอันนี้เป็น hair มีมันมีสามหนวดพอดีอืม
You wait.
You need to make a hole first.
เดี๋ยวงับปากจมูก
อืม นี่ไงจมูกแครอทนี่ไงลืมแล้วไอ้
โอเค
Luna, honey, open the carrot. You gotta put for the nose.
Oh, that's so cool.
Open.
I put it on.
อือฮึ
I need to put it back. Ew.
Just open it. Just break it a bit.
I got to down. I got
อืม
นี่ไง มันดูในเมาส์
What is it, Mom?
The carrot.
อือ ฮึ
The carrot making. Okay.
เอามือพยุง <laughs> เอามือพยุงหัวไว้ Go put your hand in the back. When she put the carrot, it's gonna fall.
ดูพี่ตี Put the First, okay? โอเค โอ้ย มันเริ่มแข็ง It's hard ice already.
Oh no, Luna, be careful. Wait, wait, not yet, Mama. You need to make a hole. Ah, Luna make the eye ร่วงละ
Okay, make like small. You wanna cut half
Yeah.
and then put in.
Here, here.
Squeeze it in like this.
The eye.
Oh, no. เดี๋ยวไปหาไม้
Oh no, the eye.
อ๋อ
Use the stick.
Oh my God.
นี่ไงที่แฟนหักมา โอเค not yet Luna. โอเค not yet.
Okay, I. Oh.
นั่นบอกแฟนเจ้าอันนั้นเป็นมากับมา
เล่นสกีอยู่ขั้วไหนไม่รู้
แกเหรอที่โทรมาเมื่อกี้แกจะมาเหรอ
ใช่ใช่เขาจะลงมาเล่น
No,
ว้าว she make all the time.
Where is the eye?
นี่ไงนี่ไงเอานี่เอาอันใหม่เลย
Okay, I do the time.
Oops, sorry. มันตาใหญ่กว่า กันมากเลย
The hand they bring make
เอาไม้ทับเอาไม้แหย่เขาอีก
a sandcastle. The way.
<laughs> Look like the eye. Look like it's cry. Put the scrub on it, no? No something, no? Oh, that looks so cool.
ไม่หรอกเด็กเขามี skill ว่าเขาเล่นกับคนเป็นแล้วเขารู้สึกว่าปลอดภัยเขากล้าเวลามันลงเขาใช้เท้ายันไว้นะ เพื่อไม่ให้มันไหลลงไป โอเค And on here, okay, and you โอ้มาลิติดอย่าเพิ่งไปไหนละพี่
Nice.
At least I know how to break.
โอ้ยเล่นได้รอบเดียวจบ
Oh yeah, you're professional.
<laughs> Okay, come down. I'm professional.
อ่ะ
Man. Wow. Auntie's the best. Oh, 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 careful.
Almost broke my leg.
That's what happened to me.
No, you turn around. Turn around.
อ่ะ
No.
Her face down.
What happened?
หน้าคว่ำลงเมื่อกี้ ปากแตกไหม อะฮะ แตกไหม Honey, go get her. Go get Luna, go get Luna. ลองเวลาล้ม ล้มหน้าฟาดเมื่อกี้ ปากแตก Come over here, let mommy see. Come on, come on, come here, come here. It's okay, it's okay. <laughs> โอเคเดี๋ยวเตะเดี๋ยวเตะเดี๋ยวตีบนวอลเลย์บอล One, two, three. สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเล่น snow หนาวมาก น้องวนาล่มปากแตกเลือดไหล หนาวหนาวหนาว หนาวที่สุดเลย ตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 3แล้วมั้ง น้องวนาพ่อลากไปแล้ว ตรงนี้ก็เป็นตรงคอนโดจ้ะ เหนื่อย โอเค The best exercise ever, huh? The best exercise ever.
But if no snow, it's very cold.
หิวเลย
Really.
เสียพลังงานเยอะอย่างนี้อยากกินต้มมาม่า <laughs> ไปซื้อมาม่าเซเว่นอีเลฟเว่นมาต้ม เหนื่อย Luna have so much fun, right? You can take it. It's hot. Come over here. Come get the snow from here.
Perfect.
Yeah, get from here.
Perfect.
Yeah, perfect. I know.
Oh my God.
ช้าไงน้อง
ฮะ
เวลามันจะเปลี่ยนมันก็จะดูเหมือนมันข้ามช้า
อ่าฮะ โอ้ตอน
ทางมามันไม่มีน้องมาด้านไหนด้านหน้าหรือด้านหลัง
And he goes back.
โอ้หนูไม่รู้จากทางหรอกเพนพากลับมา แบบรถโอ้รถติดมาก
The front way. The front is a highway 30. The back is a highway 38.
38.
Or 38 that
ลงมาแล้วลงมาแล้ว Wow, that looks so fun. นี่จ้ะตรงนี้ก็ตรงคนขึ้นไป คนก็จะขึ้นไปแล้วก็สกีลงมา โอ้โหเด็กเก่งมากดูสิ ดูเขาเลี้ยว เด็กตัวเล็กๆเอง เขาจั่ว ตรงนี้เราต้องมีที่จอดพอดีพี่สาวแกมีคอนโดที่นี่เนาะจ๊ะนะแกซื้อเป็นบ้านไว้ แกมีที่จอดเราก็เลยได้จอด โอ้ เล่นบ่เป็นขาหักแขนหักคอหัก เด็กเล็กๆก็เล่นกันนะ อ๋ออันนี้จะเป็นแบบต่ำกว่านะ อันนี้จะไม่สูงมาก
ใช่เขาก็มาทางลัดคล้ายๆกับทางลัดแทรกซ้อนมา ตามภาษาอันนี้มันชันหน่อย
ไม่มีกระต่ำกันบ้างไหมนะ
ฮะ
ประจำเลยใช่ไหม
ก็แต่ส่วนมากพวกที่เล่นเขาสูงเขาจะเป็นคนมีประสบการณ์แล้ว
อ๋อคือ
การหลบหลีกของเขาจะค่อนข้าง
อันนี้ไอ้ขาเดียวหนูเล่นไม่ได้หรอกแต่ว่าไอ้สองอันหนูน่าจะเล่นได้ เพราะมันเหมือนใส่รองเท้าอะ รองเท้าที่ส้นมันเป็นเหล็กนะแหลม
แต่มันจะลื่นมากเนาะ
ๆพี่เคยเล่นไหม
ฮะ
เคยไหม
ก็พี่เป็นครูสอนอยู่แล้ว
อ๋อโอเค
อือฮะ พี่เป็นคนครูสอน ใหม่ๆเล่นสกีเนี่ย พวกลูกหลานเวลาเข้ามาเล่นเนี่ยพี่ก็สามารถ
ได้ไหม วู้ฮู้ วู้ฮู้
That's not a good snowman.
Luna, Luna, look over here.
ว้าวโอ้บ้านสวยมาก It's so pretty.
All the snow.
It's condo ทาวน์โฮมนะจ๊ะสวยมาก สุดที่สุด เราพักนี่นะคะ เมื่อเย็น เมื่อแลงเราจะพักที่นี่จ้า ที่นี่แหละ Go, Daddy. <laughs> Ah, that is the best. มันน้ำแข็งมันเป็นฝนตกมันย่อยลง เป็นนั่น เอนั่นเลย น้ำแข็งห่อยๆ